ชุม ตอนกลางคืนจะเหนื่อยดีๆจะจังหันฉันเพนเอกดีทำบุญใจนี้หวังสิ่งที่ดีงาม ได้ยินนะโมตัสสะตัสสะภะคะวะโต สัพพิติโยโอ้ใจเราคงทรงล้ำพระสวดคาถาบาลีเหล่านี้ก็จะ พร้อมอโหสิกรรมสิ่งที่เขาทำเรื่อยมาหยุดเถิดนะอย่าให้หลอกใคร แค่ที่ต้องไปนิมนต์พระ มาสวดธรรมะสะดอกใจ โปรดตนส่งผลบุญไปให้เกิดชาติไหนๆขออย่าได้เจอกัน
มาใกล้ๆมาใกล้
ให้ทุกคนเจอแต่ความสมหวังตามมา
ตะลุยร้องไงก็หัวเราะกันหน้าเดิมเนี่ย
ชีวิตพอเพียง
ๆโอ้
ร่ำรวยสติ
เมีย
ปัญญา พอสอนให้ลูกทำมา
เมียตกแล้วโอ้ย
ทำมาหากินกันไป
ดู น้องจิ๋มน้องจิ๋มดูนะเนี่ยดูแกร้องไห้
ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ควันนั้นยิ่งใหญ่นักหนา
เออเดี๋ยวถ่ายไปหลักฐานไปแล้ว
มีข้าวเต็มนา กุ้งหอยปูปลาหาได้
ทำไมลูกงั้นน่ะลูกก็ยิ้มยิ้มเหมือนกัน
เรื่องทองแต่ก็
น้ำตาไม่ไหลสักเม็ดเลย
พ่อ ที่ปลูกเอาไว้
ตาย
หวนขึ้นกลับไป
ดูทำเลย
สุขใจเกี่ยวข้าวบ้านนา
ดู ดีใจหรือเสียใจวะ เดี๋ยวมึงโดนแน่มึงโดนแน่ อันนี้
อันนี้ก็ ได้ช่วยกันลอง
เออ
ไม่ความยิ่งใหญ่นักหนา มีข้าวเต็มนากุ้งหอยปูปลาได้ รังทองหา ขอบคุณครับพวกเราตบมือนะครับขอบคุณมากนะครับ
เออ แล้ว
ขอบคุณครับพวกเราบริน้ำใจนะครับขอบคุณครับ
จบก่อนจบก่อน อันนี้จบเพลงก่อนครับ
ปิดเพลงก่อนบอกก็ปิดเพลงก่อน
เฮ้หลังเยอะๆวันเวรับเมียผมด้วยนะครับ เพลงจบก่อนจบ
นี่ก็ตีโตกลับบ้านนะครับมารับเจ๊จิ๋มนะครับ
หลังรับเมียผมก่อนนะครับ
ปิดเพลงปิดเพลง
ผมมาร้องไห้น้ำตาไหล3กระป๋องแล้วเนี่ย รับเมียผม
ลอกว่าเจอใช่ไหม
อ๋อ
นี่ก็เขาจัดให้เองนะครับ ขอกราบขอบคุณ
โอ้ยจิ๋มจ๋าจิ๋ม
ผมขอเพื่อ
จิ๋มจ๋าเนี่ยมาแล้วอ๋อเขาไปซื้อเหล้าเขาไปหาซื้อเหล้าให้ข้างล่างจิ๋มจ๋า
เป็นแรงใจอย่างนี้
โอ้ ลุยเอ้ยจิ๋มมาแล้วจ้า
โอ้ย
ไอ้ดีเจขอสาริกาไร้ลังให้สักเพลงเนาะ
ไม่งั้นน่ะเรียอะไรกันน่ะดูแลค่ารถ
ขอ
อาย
อยู่
โจหลุยก็บอกครบแล้วเขาว่า
ที่
ครบแล้วก็จะหลุย
เคยคิดว่า
ลง เดียวเก่า
เหลือดังกว่าใครใคร เพราะคนผู้ วาง เท่านั้นจริง
แต่รักแท้ไม่ได้แปลว่างู เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไรก็ยินดีที่พ่ายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่าใครสิเว้าจังใดบ่แค จบแบบไหน ก็ตามแต่หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่าง หัวใจ ยังรับได้ทุกอย่าง ขอบคุณเสียงตบมือครับ
ตัวเอ้ยขอโดยดีดงให้ร้องให้เหยียบเคียวฟัง
หนุ่มตะกรุดทองไปนะครับ
ที่เป็นหนุ่มไวยทอง หลังทอง ที่จับจอง